คู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงสำหรับคู่ของนักแสดงอารมณ์ดี เสนาหอยและน้องส้มเค้ก สาวสวยดีกรีนางงาม แม้จะยังไม่เคยออกรายการคู่ แต่เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่หอยและน้องเค้กส้ม ผ่านไอจีของทั้งคู่ที่ว่างเมื่อไหร่ก็จะมีเวลาไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเนื่องในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา น้องเค้กส้มได้ทำเซอร์ไพรส์พี่หอยด้วยการจัดช่อผักให้เป็นของขวัญซึ่งต้องบอกเลยว่าเก๋ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ โดยพี่หอยนั้นได้โพสต์ภาพคู่ช่อผักพร้อมแคปชั่นว่า Happy Valentine's Day ปีแรกที่ได้ช่อผัก คนให้เป็นคนทำ ชอบมาก ช่อผักสวยเหมือนคนทำ ช่อผักวินฟาร์ม และทางฝั่งของน้องเค้กส้มได้โพสต์ภาพเช่นกัน พร้อมแคปชั่นว่า Valentine's day หลายชั่วโมงอยู่นะช่อนี้ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วต่างก็บอกว่าน่ารักมากๆครับ